ตอนนี้นั่งไม่ได้แล้วนะครับ ส้มตำ กับปิ้งหมู ท่าทางจะไม่ได้กินแล้ว ฝนตกหนักเหลือเกิน เปียกหมดแล้วนะครับ ไม่ได้กินแล้วโอ้ย